ถ้าเราอยากนอนดีวันนี้เนี่ยหัวข้อเราบอกอยู่แล้วว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการนอน รู้เรื่องการนอนวันนี้ครบทั้งหมดเนี่ยแล้วถ้าจำได้แล้วนำไปใช้เนี่ยจะหลับดีนอนดีทั้งชีวิตแน่นอนนะครับแล้วก็สไลด์นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอันที่ผมเคยเอาขึ้นมาให้แล้วว่าคอร์ติซอลต้องสูงตอนกลางวันคือสารที่เหมือนทำให้เราตื่นตัวและเครียดส่วนเมลาโทนินที่ทำให้เราหลับเนี่ยมันต้องต่ำตอนกลางวันแล้วมันต้องสลับกันเมลาโทนินจะต้องค่อยๆพุ่งขึ้นสูงตอนกลางคืนแล้วคอร์ติซอลสารตื่นตัวมันจะตกแต่หลายครั้งเนี่ยเราทำตรงกันข้ามกันนะครับมันเลยทำให้เราหลับไม่ดีอะไรบ้างที่ทำให้เราทำให้สารตัวเนี้ยมันวิ่งตรงกันข้ามแล้วทำให้เราหลับไม่ดีเรามาดูกันนะครับอันดับแรกที่ผมค้างเอาไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วคือเรื่องแสง ที่ผมไม่ได้ให้ดูนะครับคือตัวแสง แบบจะอธิบายแสงอย่างละเอียดอันนี้ผมไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ Happy Light มันเป็นแค่ยี่ห้อหนึ่งไปเอายี่ห้ออะไรก็ได้แต่จำไว้ว่าต้องเป็นแสงที่มีความสว่างเนี่ยอย่างน้อยนะครับ 10,000 ลักซ์เดี๋ยวยังมีเครื่องมืออีกหลายตัวที่วันนี้เราจะมาแชร์มาให้ดูกันนะครับให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่จะช่วยให้คุณหลับดีทั้งชีวิตนะครับไม่ว่าจะหลับยากแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นคนหลับยากแค่ไหนคุณจะหลับได้ถ้าได้ข้อมูลทั้งหมดนี้รวมกับข้อมูลครั้งที่แล้วแล้วและในหลักสูตรทำไมต้องให้มีแสง 10,000 ลักซ์เพราะมันคือแสงที่คล้ายกับตอนกลางวันที่สุดก็คือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเติบโตและวิวัฒนาการมาด้วยการที่อยู่กับแสงอาทิตย์นะครับตอนกลางวันแสงอาทิตย์ที่จ้าคือ 10,000 ลักซ์นะครับอย่าลืมเป็นตัววัดความแสงถ้าเราโทรศัพท์ของเรามันจะมีตัววัดแสงความจ้าออกไปวัดตอนกลางวันนะครับเราจะเห็นในตัวหน้าจอมันเขียนว่า 10,000 โดยประมาณมันบางทีมันก็ถ้าวันที่แดดจ้ากว่านั้นมันก็แรงกว่านั้นหน่อยวันที่เขาเรียกว่ามีเมฆเยอะเนี่ยก็ยังเป็นเกือบหมื่นอยู่ดีนะครับต่อให้มีเมฆปกคลุมเนี่ยความสว่างเนี่ยเราก็ยังถือว่าวัดได้ไม่ได้ด้วยสายตาต้องใช้เครื่องวัดมือถือเราก็มีครับไปดาวน์โหลดดูแอปฟรี Lux Meter อะไรเงี้ยครับไปโหลดแล้วก็ลองมาวัดเล่นๆก็ได้แล้วเราจะรู้ว่าในห้องเราอ่ะอันนี้ประเด็นสำคัญนะครับทุกคนในห้องเราอ่ะหลายครั้งอ่ะแค่100 กว่าลักซ์ครับต่อให้สว่างมากๆเนี่ยเอาแบบสว่างแบบตาแหกตาระเบิดเนี่ยอ่ะเริ่มมาที่ตัวกระดานละ เนี่ยเขาเรียกว่า LED แสง LED เนี่ยก็ 6,000 ยังไม่ถึง 10,000 นะครับแล้วแน่นอนว่าเป็น 6,000 ที่เราก็ไม่ได้โดนตลอดเหมือนแสงอาทิตย์ด้านนอกแต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้เรา โดน 10,000 เราต้องเป็นไฟเฉพาะที่มันแรงพอแต่ไม่ได้แรงแบบอย่าไปจ้องมันนะครับอย่าไปจ้องมันเด็ดขาดมันไม่ดีนะครับแต่ว่าตั้งมันไว้ข้างหน้าผมเนี่ยตั้งไว้เวลาทำงานตอนเช้ากินข้าวตอนเช้านะครับถ้าวันนั้นออกกำลังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ออกกำลังก็ตื่นมาชงกาแฟบ้างชงชาบ้างชงโปรตีนบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็คือเปิดเอาไว้เลยนะครับหรือว่าทำงานอย่างเงี้ยบางคนถ้าผู้หญิงอะไรก็แต่งหน้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวแต่งหน้าก็ตั้งไว้แค่ประมาณอย่างที่บอก 10-15 นาทีก็เพียงพอแล้วนะครับนานมากเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีไปกว่านั้นยกเว้นมันก็จะยิ่งตื่นเข้าไปอ่ะ <laughs> ยิ่งนานก็ยิ่งตื่นนะครับแล้วก็คอร์ติซอลเราจะพุ่งทีนี้พอคอร์ติซอลพุ่งเยอะเนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะตกลง เรื่อยๆทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยเมลาโทนินของเราที่เป็นสารที่ทำให้ง่วงเนี่ยมันวิ่งสวนขึ้นมาทำให้เราหลับได้ดีนะครับอันเนี้ยคือ 10,000 นะครับอันนี้คือ 10,000 ลักซ์ซึ่งไม่ใช่มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นก็มีก็ลองไปหาดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น LED เนี่ยแค่ 6,000 เห็นไหมแต่สำคัญคืออะไรครับตอนกลางวันต้องมีตอนกลางคืนต้องหยุดโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเนี่ย 6,000 เนี่ยนะครับแค่ 6,000 นะมันมีแสงสีฟ้าที่มากพอที่จะทำให้เราตื่นขนาดที่ว่าตั้งแต่ประมาณบ่าย 3-4 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยผมเลี่ยงแสงที่เป็นแสงระดับสีขาวเนี่ยหมดแล้วครับแม้แต่ระดับสีเหลืองแต่ถ้ามันแรงเนี่ยผมเลี่ยงหมดเลยนะครับพยายามนี่แหละคือเคล็ดลับนอนดีที่ใช้ได้ผลที่สุดเพราะว่าร่างกายเรามันก็จะตื่นเหมือนเป็นตอนกลางวันเพราะร่างกายเราก็ทำงานด้วยระบบชีวภาพไม่รู้ว่ามันกลางวันหรือกลางคืนมันจะรู้ก็ด้วยแสงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตัวอื่นอีกแต่แสงเป็นตัวหลักสำคัญที่สุดฉะนั้นเนี่ยเลี่ยงมัน ตอนกลางวันให้โดนมันตอนยิ่งตอนเช้าให้โดนมันให้เยอะที่สุดแต่ยิ่งเมื่อกี้ผมนึงไม่ได้เปิดให้ดูไงครับเพราะนี่คือมันตอนเย็นมากแล้วเดี๋ยวมันก็จะ นี่4 โมงกว่าแล้วนะครับถ้าเปิดไปเนี่ยผมเองก็ตื่นคนที่ดูอยู่ไลฟ์ตอนนี้ก็ตื่นแล้วใครมาดูไลฟ์ตอนนี้ยิ่งตอนกลางคืนนะครับมาดูย้อนหลังเลยอย่างเงี้ยยิ่งตื่นหนักผมเปิดใส่อย่างเงี้ยโป้งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดแต่ว่า ให้จำเอาไว้เลยว่าเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันมีเนี่ยเห็นสเปกตรัมไหมฮะยิ่งสีฟ้าเนี่ยน้อยเท่าไหร่เราก็จะยิ่งหลับดีเท่านั้นแต่ยิ่งสีฟ้าเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งตื่นตัวได้มากเท่านั้นตอนเช้า